สวัสดีท่านผู้ประกอบการค้าและนักลงทุนทุกท่าน บริการข้อมูลและวิเคราะห์ติดต่อได้ System Guru Market มาเริ่มกันด้วยข้อมูลสรุปของบริษัท คุณสามารถหยุดชั่วคราวได้หากจำเป็น เราขอแนะนำให้พิจารณาตัวบ่งชี้ทั้งหมดของบริษัทที่อยู่ระหว่างการศึกษาอย่างละเอียดเพิ่มเติม เราจะดูตัวชี้วัดสำคัญขององค์กร Ardelyx Incorporated ที่คือ ARDX บทวิจารณ์นี้ใช้ข้อมูลปัจจุบัน ณ วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Ardelyx Incorporated อยู่ในหมวดหมู่ย่อย ฟาร์มคิดนี้มี สิบ บริษัทเข้าร่วมการประเมิน ดูวิธีแก้ไขขั้นสุดท้ายได้ท้ายวิดีโอนี้ ผลลัพธ์ของบริษัทเป็นดังนี้ ลบ สามจุดห้า จาก สิบ คะแนน ผลลัพธ์เฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ ลบ สี่จุดเก้า คะแนน หากมองกว้างๆจะเห็นทั้งตลาดหุ้นโดยรวม จะเห็นได้ว่าคะแนนเฉลี่ยของตลาดหุ้นโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เทียบกับคะแนนติดลบ สามจุดห้า คะแนนสำหรับ Ardelyx Incorporated การเปรียบเทียบพลวัตของราคาหุ้นของบริษัท Ardelyx Incorporated และบริษัทประเภทย่อย เราเห็นว่าในช่วง สิบสอง เดือนหุ้น Ardelyx Incorporated มีการเปลี่ยนแปลงติดลบร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาของหมวดย่อย ห้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าตลาดของบริษัท Ardelyx Incorporated มูลค่า หนึ่งจุดศูนย์สาม พันล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีมูลค่าตามมูลค่าตลาดย่อย ห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าทางบัญชีของบริษัทอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ พันล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าหนังสือของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ ศูนย์พันล้านเหรียญสหรัฐ เมื่อเปรียบเทียบจำนวนหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ และมูลค่าทางบัญชีแล้ว เราจะเห็นดังต่อไปนี้ ส่วนแบ่งที่ถูกครอบครอง Ardelyx Incorporated ในหมวดย่อยกรณีการประเมินมูลค่าตลาดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าทางบัญชีอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหกหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัท และมูลค่าทางบัญชีของหมวดหมู่ย่อย ดี หนึ่ง คะแนน หนี้สินทางการเงินของบริษัทมีจำนวน ศูนย์จุดหนึ่งห้าสอง พันล้านเหรียญสหรัฐ อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนทางบัญชีอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ ของทุน ผลจากภาระทางการเงินของบริษัท แย่ ลบ หนึ่ง คะแนน อัตราส่วนมูลค่าตลาดต่อกำไรของบริษัทอยู่ที่ศูนย์ ค่าเฉลี่ยอยู่ในหมวดหมู่ย่อย ศูนย์ การประเมินอัตราส่วนราคาตลาดต่อกำไรเมื่อเปรียบเทียบกับองค์กรในหมวดหมู่ย่อย แย่มาก ลบ สอง คะแนน กำไร สิบสอง เดือนล่าสุดติดลบ ห้าสิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ คาดว่ากำไรในอนาคต สิบสอง เดือนข้างหน้าจะอยู่ที่ เจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ การประเมินตัวชี้วัดผลกำไรที่คาดการไว้ในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับหมวดหมู่ย่อย ผ่าน ศูนย์ คะแนน อัตราส่วนราคาต่อรายได้ของบริษัทอยู่ที่ สองจุดเก้า ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ ห้าจุดหนึ่ง การประเมินอัตราส่วนราคาหุ้นต่อรายได้ของบริษัทเทียบกับตัวชี้วัดประเภทย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน รายได้ในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ รายได้ในอนาคต สิบสอง เดือนข้างหน้ายังไม่ทราบแน่ชัด การประเมินตัวชี้วัดรายได้ที่คาดหวังในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ไม่ดี ลบ หนึ่ง คะแนน ส่วนขอบอยู่ที่ลบลบ สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ลบลบ ห้าสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ การประเมินความสามารถในการทำกำไรเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ทอลิต ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในหมวดหมู่ย่อยตามจำนวนพนักงานคือ ยี่สิบหกจุดหกห้าหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าส่วนแบ่งตามมูลค่าตลาดถึงร้อยละ ยี่สิบสาม จำนวนเงินทุนต่อพนักงานของบริษัทเท่ากับ สองล้านหกแสนสองหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยมีมูลค่า สามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ การประเมินปริมาณทุนตลาดต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ปริมาณกำไรต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทอยู่ที่ติดลบ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดเก้า พันดอลลาร์ โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ในหมวดติดลบ สามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเก้า พันบาท การประเมินผลกำไรต่อพนักงานเมื่อเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ห้องน้ำ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน รายได้ของบริษัทต่อพนักงานอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญสหรัฐ หมวดหมู่ย่อย หกแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ การประเมินยอดขายต่อพนักงานแต่ละคนเมื่อเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ปริมาณการทำธุรกรรมระยะสั้นอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค RSI สิบสี่ แสดงระดับ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับบริษัท Ardelyx Inc ในขณะที่ระดับ RSI สิบสี่ ของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นจริงของบริษัทอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสามสี่ ดอลลาร์ ราคาโดยประมาณสำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ สิบจุดแปดสาม ดอลลาร์ มาดูตารางการสั่งซื้อกันเลยครับ ซึ่งมีลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจที่ได้รับการยอมรับจากสาธารณะทั้งหมด ในแต่ละฤดูกาลโดยระบบประเมินอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางการสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดกว้างโดยสิ้นเชิง ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุด ตามการวิเคราะห์ของบริษัท Ardelyx Inc ระบบสารสนเทศและอ้างอิงเพื่อการประเมินราคาหุ้น GURU.Markets การตัดสินใจเกิดขึ้น เปิดคำสั่งซื้อที่ สี่จุดสามสาม ดอลลาร์ คำสั่งซื้อเปิดอยู่เนื่องจากบริษัทมีเรตติ้งและการเปลี่ยนแปลงราคาที่ค่อนข้างสูง การประเมินขององค์กรดำเนินการตามแนวทางการประเมิน ดัชนีอาคิม ตั้งจุดทำกำไรไว้ที่ หกจุดสี่เจ็ด ตั้งจุดตัดขาดทุนไว้ที่ สองจุดหนึ่งเก้า ในกรณีที่คำสั่งไม่ปิดโดยการ Take Profit หรือ Stop Loss จากนั้นคำสั่งจะได้รับการแก้ไข โดยอัตโนมัติตามผลของเซสชั่นแลกเปลี่ยนในวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือในวันซื้อขายสุดท้ายก่อนวันกำหนด เครื่องหมายการค้า เอ พี พี เอฟ เป็นคำสั่งขายแบบสมดุล วิดีโอเกี่ยวกับข้อตกลงการปรับสมดุลจะถูกเผยแพร่หรือได้รับการเผยแพร่แล้วในช่อง เมื่อปิดคำสั่งซื้อขายหนึ่งรายการ คำสั่งพื้นฐาน หรือคำสั่งสมดุล ลำดับตรงกันข้ามจะกำหนดไว้ที่ราคาสุดท้าย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบและใช้งานระบบช่วยเหลือจาก GURU.Markets